สูตรลับสวยใสไร้ฝ้าหน้าออร่าตลอดวัน หลายคนนะคะอาจจะเจอปัญหาคล้ายๆกับเกดในสมัยก่อน ต้องเล่าก่อนนะคะว่าแต่ก่อนนี้เกดเป็นคนที่ทาบำรุงค่อนข้างจะเยอะมากๆ ก็คือสรรหาหลายยี่ห้อมาทา แต่ไม่ได้ทากันแดด แล้วก็เป็นคนที่ออกกิจกรรมกลางแจ้งบ่อยมากๆ กีฬานี่คือชอบเลยนะคะ ทั้งว่ายน้ำเล่นบาสเกตบอล หรือว่าเล่นกลางแจ้งนี่คือเราชอบเลย เราก็เป็นคนที่ค่อนข้าง adventure ชอบเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ การที่เราเนี่ยออกลุยแบบนั้นโดนแดดสะสมมา กลายเป็นว่าอายุ ยี่สิบ กว่า ยี่สิบ ต้นๆ ผิวเสียเลย หน้าหมองคล้ำ ริ้วรอยเริ่มมา แล้วก็ผิวเนี่ยเราเห็นเลยเป็นรอยแห้งกร้านนะคะ ขาดความชุ่มชื้น ทาครีมทาแป้งไม่ติด เวลาทาแป้งเนี่ยอยากจะซื้อเมคอัพดีๆกับเขามาทาที่หน้า แต่ทาแล้วเป็นคราบเป็นร่องตกร่องไปหมดเลย ใครเจอปัญหาแบบนี้วันนี้จะมาบอกสูตรลับว่าทำไมเราเปลี่ยนผิวพรรณของเราได้ และสูตรลับนี้เกดใช้เนี่ยต้องบอกว่าใช้ได้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าวัยนี้ สี่สิบเจ็ด ยังใช้แล้ว work เลยค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ สูตรลับแรกก็คือ ผิวหน้าเราต้องไม่แห้ง เวลาจะทำอะไรก็ตามต้องคิดเสมอว่าผิวมันจะแห้งไหม เพราะแต่ก่อนเนี้ยเกดเป็นคนที่ชอบขัดผิว สครับผิวบ่อยๆ เพราะคิดว่าผิวเราหมอง ผิวเราคล้ำ เวลาเราแตกตากแดดกลับมาเนี่ยมันคล้ำมากๆเลย ก็จะหาพวกเม็ดบีดเม็ดสครับ สมุนไพรมาผสมกัน ใส่ทั้งมะขามเปียก อ่ะใครเป็นบ้างนะ ใส่สูตรแบบสารพัดเลย แล้วก็ขัดผิวขัดทุกวันเลยค่ะ บางทีก็วันเว้นวัน ตัวเหลืองไปหมดเลย ยิ่งใส่ขมิ้นออกมานี่คือเหลืองอ๋อยเลย แต่สิ่งที่ได้ผิวมันแห้งๆ มันขาดความชุ่มชื้นและถ้าเราทำกับผิวหน้านะคะ หาเม็ดบีดมาเป็นโฟม ล้างหน้าแล้วก็สครับอยู่บ่อยๆแบบนั้น ผิวก็เกิดริ้วรอยด้วย ทำให้ผิวแห้งกร้านด้วย ใครเจอแบบนี้ต้องบอกเลยว่าหยุดเลยนะคะ หยุดงดสครับ งดขัดผิวบ่อยๆ ยิ่งขัดผิวบ่อยๆ ผิวยิ่งแห้ง และถ้าคุณเป็นคนผิวแห้ง เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ไม่ต้องไปขัดผิวเลยค่ะเพราะยิ่งขัดมันก็ยิ่งจะทำให้แห้งกรอบ สูญเสียน้ำ สูญเสียความชุ่มชื้น ค่ะ ก็เป็นประเด็นแรกเลย ไม่ต้องไปขัดเลย แต่เราต้องหาผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ดีด้วย อ่า มีลูกค้าถามมาว่าก็ใช้อยู่แล้วตามที่เกดแนะนำ คือต้องเป็นโฟมหรือผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ไม่มีฟอง ไม่มีสารซัลเฟต เพื่อที่ว่าไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยแห้งลงหรือระคายเคือง ก็คือเคยใช้มาหลายยี่ห้อแต่ฝ้าทำไมไม่ลด อันนี้เกดต้องบอกก่อนนะคะว่าการใช้สบู่หรือผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ไม่มีสารซัลเฟต ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและประการด่านแรกไม่ให้ไม่ให้ผิวแห้ง แต่มันไม่ได้มีสรรพคุณหรือว่าส่วนผสมที่จะทำให้ลดเม็ดสีเมลานินทำให้มันยังมีความชุ่มชื้นหน้านุ่มได้แต่ผิวเนี่ยเรื่องของฝ้าเม็ดสีเมลานินจะเอาอะไรไปลดในเมื่อส่วนประกอบตรงนั้นเขาไม่มี วันนี้เกดแนะนำนะคะ สบู่ที่เกดใช้เองก็คือจะเป็นสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจากKETHYตัวนี้ไม่มีสารซัลเฟตไม่มีสารเพิ่มฟอง บวกรวมกับน้ำมันธรรมชาติที่ได้ฟองนุ่มๆตามธรรมชาติ เด็กใช้ยังไม่แสบตาเลยฟองไหลเข้าตาไม่แสบตา สมุนไพรที่ใช้ก็เป็นว่านนางคำไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้า อันนี้แหละค่ะ ถึงบอกเลยล้างหน้าเสร็จ feeling แรกเลยนะคะ ล้างปุ๊บหน้านุ่มกระชับขึ้น นุ่มนิ่มเลย แล้วก็รู้สึกว่าเปลี่ยนความคิดของเราว่าใช้สบู่แล้วผิวแห้งตึงลองมาใช้ตัวนี้เลยค่ะ ก้อนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น อยากแนะนำเลยนะคะ ด่านแรกเลย หน้าเราต้องนุ่มและบำรุง ถ้าเรารู้แล้วว่าผิวของเรามีฝ้ากระจุดด่างดำต้องไม่ใช้ครีมแรงสารแรง แต่บำรุงต้องถูกจุดก็คือลดฝ้า แต่ผิวต้องไม่แห้ง มาอีกแล้วต้องผิวต้องไม่แห้งนะ ก็แนะนำเกดใช้ตัวนี้เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYวิธีการไม่ว่าคุณจะใช้ตัวนี้หรือใช้ตัวไหนนะ ที่ช่วยลดฝ้าต้องใช้หลังจากล้างหน้า ทันทีไม่เกิน สาม นาทีทอง บำรุงจึงจะเข้าไปถึงข้างใน และเน้นย้ำสิ่งที่คุณใช้อยู่ต้องไม่ทำให้หน้าแห้งค่ะ ถึงจะมาถูกทาง ก็จะใช้เซรั่มตัวนี้เช้าเย็น กับการทากันแดด เกดจะใช้ตัวกันแดดที่เป็น physical sunscreen ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสง หน้าจะได้ไม่คล้ำ และตัวนี้ง่ายมากๆ เป็น โฟร์ in วัน เป็นทั้งบำรุงกันแดด ห้าสิบ เท่า make up base หน้าใส แล้วก็รองพื้นเกรดพรีเมียม แนะนำเลยนะคะกับKETHYทักเข้ามาได้ถ้าใครมีปัญหาฝ้าค่ะ